ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆครับ เป็นเทคนิคดีๆที่ทำให้เด็กๆนั้นมีสุขภาพที่ดี อย่างที่ข้อนี้กำไรสองเด้งครับ นอกจากจะมีความสุขครับ ความสุขเพลิดเพลินกับความน่ารัก กับเสน่ห์ของเด็กๆครับทำให้คนที่เลี้ยงนั้น เขาเรียกว่ามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ มีความเพลิดเพลินเด็กมีความสุข คนเลี้ยงก็มีความสุข ที่สำคัญครับ เป็นเงินเก็บอย่างดีครับ แต่ละตัว เป็นเงินเก็บอย่างดี เผลอแป๊บเดียวครับอย่างชุดนี้ ปีที่แล้วยังเป็นคอกแม่พันธุ์อยู่เลยครับ ปีนี้เขาเป็นลูกพันธุ์แล้ว เป็นเด็กๆเลือดร้อยที่เกิดจากแม่พันธุ์เลือดร้อย ครับคุณตาเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ไม่ได้เลี้ยงยุ่งยากเหมือนคนทั่วไป ไม่ต้องไปไล่ตากแดดตากฝนครับ ให้ตัวเองเหนื่อย เสี่ยงต่อเป็น heat stroke เป็นลม เป็นอันตรายครับ ปล่อยเลี้ยงกลางทุ่งกลางท่าฟ้าฝนด้วย แดดก็ร้อน เลี้ยงสบายๆครับ สไตล์ของลุงสง่าเลย ครับไม่ต้องไป ตากแดดตากฝนครับ แต่ว่าวัวนี่สมบูรณ์อย่างนี้เลยครับ แต่ละตัว ดูไม่เบื่อ ดูมีเสน่ห์ครับ ดูมีความสุข ครับ ดูมีความสุข ซึ่ง นอกจากจะใช้เทคนิคการเลี้ยงครับ บริหารจัดการในฟาร์มครับ โดยตายายนี่เลยครับ ช่วยกันดู อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว แต่ก็ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการดูแลเด็กๆนี่แหละครับ เด็กมีสุขภาพที่ดี คนแก่ก็มีสุขภาพที่ดีด้วย ทีนี้มาดูเทคนิคครับ ส่วนหนึ่ง ที่เห็นคุณตาใช้ประจำก็คือหนึ่งน้ำหมักครับ น้ำหมักหยวกกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์ สองครับ ที่คุณตาใช้ช่วงหน้าแล้งก็มีข้าวโพดสับหมัก แล้วก็กากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเริ่มมีหญ้าครับ <laughs> เริ่มมีหญ้าแล้ว เริ่มมีหญ้าเข้ามาเสริมก็จะทำให้ประหยัดในเรื่องของต้นทุนค่าอาหาร สร้างความสมบูรณ์ให้กับเด็กๆ โดยใช้หญ้า ครับ แต่ละส่วนใช้ระบบจัดการทั้งหมดครับ ดูคอก การวางคอก วางง่ายๆครับ ด้านหน้าก็ติดแอร์ให้วัวครับ ปลูกผิวไผ่ ปรับอากาศให้กับคอกวัวครับ ให้เย็นสบาย คอกแล้วก็ระบบน้ำครับ อ่าดูครับ ไหนก็ดูคอก ระบบน้ำก็ใช้ระบบลูกลอย น้ำลดเขาก็จะเติมเอง ครับ น้ำลดเติมเอง และอีกอันนึงครับ นี่ครับ เทคนิคการดูแลป้องกันไม่ให้เกิด ยุงเกิดลูกน้ำในอ่างสำหรับให้วัว ก็คือปลาหางนกยูงครับ ปลาหางนกยูงสวยๆนี่แหละครับ ปล่อยเอาไว้สัก บ่อหนึ่งตัวผู้หนึ่งเมียสักสองครับ ตัวเมียสักสองตัว เขาจะช่วยกำจัดลูกน้ำสาเหตุของยุงที่ไปกินเลือดเด็กๆในฟาร์ม ทำให้ วัวเรามีสภาพที่ดี และก็น้ำสะอาด ทำความสะอาดสักเดือนละครั้งหนึ่งครับ ก่อนทำความสะอาดก็ตักเด็กๆออกนิดนึงครับลาหางนกยูง ตักออกทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยคืนอ่านี่เป็น เทคนิคเป็นสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง